ตัดแต่งขาเห็ดตับเต่านะคะพี่น้อง ได้มาแล้วก็มาขูดเอาขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะจะเอาเชื้อไปหว่านอีกเนาะค่ะ ต้องการเอาเชื้อไปปลูกใหม่ เห็ดตับเต่าเนาะค่ะเนาะ สวยๆ ตัดเอาขาเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ตะกร้านี้ไว้ มันจะเป็นดอก ก็จะเป็นขา ออกนะคะ ตัดออก เอาแต่ดอกไว้กินนะคะ เอาขาเพิ่นไว้ไปปลูกอีกเนาะค่ะพี่น้อง เอาขาไว้ไปเป็นเชื้อเห็ดต่อไป สวยงามมากเลย ก็จะเป็นขาเห็ดนะคะขาเห็ดตับเต่าขาใหญ่มากค่ะพี่น้อง เกิดตามป่าตามเขา หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน โอ้ยระรินเขากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขายานาง เบิ่งไงงามงามพี่น้องปาดออก เอาเสื้อเพิ่นไปเพาะอีกเนาะค่ะ เอาไปเพาะอีกนะคะเพื่อจะได้เป็นพันธุ์เห็ดอีกต่อไป เพราะว่าเขาเก็บมาแล้วเขาเอาหักเอาก้นเพิ่นมากัดมาตัดออกแบบนี้แหละค่ะ ตัดออกเพื่อจะเอาไปทำพันธุ์ต่อนะคะ
โอ้ยมันขาตายไปโอ้ยมันก็พ่อมันตาย
ตัดเอาขาออกนะคะทุกคน ตัดเอาไปไว้เห็ดเสื้อนะคะเนาะทำเชื้อปลูกอีกต่อไป งามเนาะสวยงามมากเลย ดอกเห็ด ตับเต่าเห็ดตับเต่า อ่อนหลาย อันนี้ขาเพิ่นข้างเดียวเนาะค่ะ สวยงาม ตัดออกไว้ไปทำพันธุ์นะคะ เห็ดที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นเห็ดปลูกเนาะค่ะ เป็นเห็ดป่า หน้านี้ก็จะเห็ดป่าเกิดตามธรรมชาตินะคะ สวยงามมากเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เบิ่งขาแต่ละขาเนาะค่ะเนาะ ก็จะตัดเอาเชื้อไว้ไปเพาะปลูกเนาะค่ะ เอาขาเพิ่นไปไว้ ตัดออกแล้วไปทิ้งไว้ตามร่มยางนาเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้เกิดเป็นดอกเห็ดต่อไป นะคะ เราบ่ต้องไปหาซื้อเชื้อยาก เราก็ปาดเอาของแท้แล้วเนาะค่ะ ขาของแท้ๆไปโรยนะคะ ปาดออก ปาดออกให้งาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกท่านทุกคน ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ